สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 25 มกราคม คุณได้เด็กถือเหรียญนะคะ แฟนคุณได้สี่ถ้วยคนมีคู่นะคะ วันนี้เรื่องการงานการเงินดีนะคะ มีความก้าวหน้านะคะเรื่องความสัมพันธ์เมย์มองว่าคุณพร้อมที่จะเคลียร์ใจถ้ามีปัญหากันนะคะ ยังรู้สึกดีกับแฟนอยู่ แต่ว่าแฟนคุณได้ไพ่ไม่ดีได้สี่ถ้วยเมย์มองว่าเขาน่าจะมีปัญหาส่วนตัวนะคะ เรื่องการงานการเงินนะคะ ภาระอะไรต่างๆทำให้เขาไม่มีเวลาให้คุณวันนี้ต้องเข้าใจกันเนาะมีไพ่ passion แล้วก็ trust นะคะ ความรักครั้งนี้ยังมี passion นะคะ มีความปรารถนาในตัวกันและกันอยู่เท่าเดิมเนาะ trust ก็หมายถึงไว้เนื้อเชื่อใจกันได้นะคะ ไม่ต้องไประแวงกันนะ คนโสดสนิทวันนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะไปแอบชอบใครนะคะ ที่เขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นมีความสัมพันธ์แบบมี commitment นะคะ เขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวหรือไม่ก็เขาอาจจะเคยอกหักมาก่อน ก็เลยทำให้ไม่ได้เปิดใจ ถ้าคุณชอบคนนี้จริง ๆ ต้องให้เวลานานหน่อยนะ